เรื่องการโหวตนี่มันจะทำให้เรามีเวลาในการ คุยกันไหมคะ
ก็ ผมคิดว่าทางท่าน ประธานรัฐสภาท่านก็คง อยากให้ทุกอย่างมีความชัดเจนนะครับ จะได้ไม่ต้องมีปัญหาในภายภาคหน้า ก็ท่านก็ได้ สั่งการให้มีการเลื่อน การประชุม ของ เลื่อนญัตติ นะ การเลือกนายกในวันพรุ่งนี้
ก่อนจะมีการเลื่อนเนี่ยเราเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลเรามีได้ทาบทามจากทางพรรคเพื่อไทยไหม อย่างเป็นทางการ
เรา มีการ นัดพูดคุยกันนะครับ ยังไม่ได้ทราบว่าจะคุย แล้วผลลัพธ์ออกมาเป็นอย่างไรแต่ว่าพอมันมีการเลื่อนไปก็ วันนี้ที่นัดกันไว้ก็ยกเลิกไปก่อนเลื่อนออกไปก่อนเหมือนกัน ในส่วนของทางการเมือง
แต่ว่าในระหว่างนี้
จริงๆเรามีนัดคุยกันบ่ายวันนี้
ค่ะ
นะครับแต่ว่า พอมีการเลื่อนประชุมในวันพรุ่งนี้ทาง พรรคเพื่อไทยที่เป็น ผู้ประสานงานการจัดตั้งรัฐบาลก็ได้โทรแจ้ง ให้ว่าไอ้ที่นัดกันไว้ก็ขอเลื่อนไปก่อน
ท่านรองแล้วมันดูทำท่าเหมือนมันจะไม่ราบรื่นอีกครั้งไหมฮะการโหวตนายกรอบนี้
มันก็เป็นไปตาม คือทุกคนอยากให้มีความชัดเจนนะ เพราะมันมีการ ยื่นไปที่ศาลรัฐธรรมนูญให้ตีความเรื่องต่างๆ ผมคิดว่า เพื่อความ ชัดเจน เขาคงอยากจะให้มีการ ชี้ขาดออกมาก่อนถึงจะดำเนินการใดๆ
ถือว่าดีไหมครับเปิดเหมือนเปิดเวลาให้พรรคเพื่อไทยได้เจรจากับพรรคต่างๆอีกร่วมอาทิตย์เลย
มันต้องถือว่าดีไม่ได้หรอกเพราะว่า รัฐบาลใหม่ควรจะได้รับการจัดตั้งโดยเร็ว ใช่ไหมเพราะเลือกตั้งมาก็จะครบ3 เดือนอยู่แล้วเนี่ยเดือนนี้เข้าเดือนที่3แล้ว นะรัฐบาล รักษาการทำอะไร ถึงแม้ว่าจะมีอำนาจเต็มอะไรก็แล้วแต่มันก็จะมีในเรื่องของ สิ่งที่ ควรทำไม่ควรทำทำได้ทำไม่ได้ มันจริงๆเราก็อยากให้มีรัฐบาล ที่เป็น รัฐบาลที่เป็นทางการนะครับ ได้เข้ามาทำงานให้เร็วที่สุด
พรรคภูมิใจไทยมี question อะไรกับคุณเศรษฐาไหมเพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางคุณชูวิทย์ก็ออกมาเปิดข้อมูล เราจะต้องเคลียร์ไหมทั้งเรื่อง112เรื่อง
พรรคภูมิใจไทยเรามี สิ่งที่เราได้แจ้งทาง พรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลไปแล้วว่าเรามี แนวทางอย่างไรใช่ไหม ตามแถลงการวันที่ 17 พฤษภาคม นะไม่แก้ไข ไม่แตะต้องมาตรา 112 ไม่ จะไม่ไป
เสียงข้างน้อย
แข่งกันจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยนะ แล้วก็ไม่สามารถทำงานร่วมกับพรรคก้าวไกลได้ก็ได้แจ้งเข้าไปแล้วก็มีแค่นี้
ไม่มีเรื่องคุณสมบัติอะไรที่
เรื่องของพรรคอื่นเราไปยุ่ง ก้าวล่วงไม่ได้ถ้า เรามีกรอบของเราแค่นี้ถ้าเกิดเขา อยู่ในกรอบนี้ มันก็เป็นเรื่องของพรรคใครพรรคมัน
ภูมิใจไทยเองมีเงื่อนไขไหมฮะว่าก่อนจะ ตกลงหรือตัดสินใจร่วมกับใครเนี่ยต้องมีหลักประกันว่าคนคนนั้นได้375เสียงแล้ว
ไอ้ตรงนั้นมันเป็นหลักประกันอย่างนั้นไม่ได้ใครจะมาประกันได้ใช่ไหมทุกคนก็ต้องช่วยกันแต่เรา ก็มีแค่ เงื่อนไขหลักก็คือที่ผม พูดไปเมื่อครู่นี้ ตามแถลงการของพรรคภูมิใจไทย นะครับ
ถ้าร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยโดยไม่มีพรรคของพลเอกพรรครวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐเนี่ย พรรคภูมิใจไทยพร้อมจะร่วมไหมหมายถึงว่าไปเดี่ยว
อยู่ในแถลงการณ์นั่นไง
กับพรรค ค่ะ
ข้อจำกัดมันมีแค่3ข้อนั้นแล้วก็ การจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยเราต้องไม่ไปก้าวก่ายใน เรื่องของพรรคอื่น
ไม่ได้มีสัญญาใจว่าเราจะต้องแพ็คกับขั้วเดิม ไอ้ถ้าไปก็ไปด้วยกัน
มันแพ้กับขั้วเดิมมันตอนนี้มันเป็นเสียงข้างน้อยซึ่งเราก็บอกเราไม่จัดไงมันก็ เราก็อยากจะให้ รัฐบาลมีความมั่นคงรัฐบาลที่มีความมั่นคงก็ต้องมีเสียงข้างมาก
คือถ้าไปเนี่ยก็ไปทั้งสามพรรคอะไรประมาณนี้
อ๋อมันไม่ได้เอาอย่างนั้นมันไม่ได้หรอกอย่างนั้น
ไม่มีนะ
มันแต่ละพรรคมันก็ต้อง มีแนวทางของตัวเอง จูงมือกันไปอย่างนี้มันก็คงไม่เคยเห็นมีใครเขาทำนะพรรคใหญ่ๆ
แต่ก็มีคนมองว่าถ้าไม่มีพรรคสองลุงเนี่ยมันก็อาจจะฝ่าด่านสวไปลำบาก
ก็ตรงนั้นก็เป็นสิ่งที่ทาง พรรคที่เป็นแกนนำ เขาก็ต้องไป เคลียร์ ทำความเข้าใจสวเขาบอกมาเหมือนกันว่าที่คราวที่แล้วสวไม่สามารถที่จะ ลงคะแนนให้ได้เพราะอะไรถ้าเหตุผล ที่เป็นความกังวลของสว มันถูกแก้ไขแล้ว เราก็ต้องเชื่อว่า มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ตอนนี้ก็เหมือนมีการ
ใน
เผยแพร่ในโซเชียลเหมือนกันเอารูปที่คุณวิดีโอที่คุณเศรษฐาเคยพูดเรื่องเกี่ยวกับแก้ไขมาตรา112ออกมาเหมือนกันว่าเคยพูดที่จะแก้นะฮะ
ก็ ตรงนั้นก็ต้องไปฟังเจ้าตัว หรือว่าพรรค ได้ชี้แจงนะครับ คือ เนี่ยคือสิ่งที่ ผมก็ไม่อยากให้ผู้สื่อข่าวไปจี้ชัยอะไรกันนักนะเพราะว่าเวลาหาเสียงเวลาอะไรเนี่ย บางที การพูดการอะไรก็มันก็เป็นตามสถานการณ์ในเวลานั้นๆนะเนาะ
ในฐานะพรรคอันดับ3นี่ยังเตรียมพร้อมไหมคะถ้ากรณีว่าเขาเกิดปัญหาขึ้นจริง
อย่าให้มีปัญหาดีกว่า เราเป็นพรรคลำดับ3ใช่ไหม เราก็ ถ้าเราสนับสนุนให้มันมี รัฐบาล โดยเร็วได้ โดยที่ไม่ขัด กับแนวทางหรือว่านโยบายอะไรของเราเราก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุน ประเทศมันต้องมีรัฐบาลนะฮะ โอเคนะ
ๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ